นิยายเรื่อง คืนร้อนสู่วันวิวาห์ ประพันธ์โดย เขียนไขรัก พากย์เสียงโดย ภิรมย์รตี หากชื่นชอบนิยายเสียงของช่องเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดอัปเดตคลิปตอนใหม่นะคะ และท่านผู้ฟังท่านใด สนใจในรูปแบบของ Ebook หรือหนังสือเสียงฉบับเต็มไม่มีการตัดต่อ สามารถไปซื้อได้ที่เว็บไซต์ เมบมาร์เก็ต ดอท คอม หรือแอปพลิเคชัน เอ็ม อี บี ได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียน โปรดอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อให้นักเขียนได้มีรายได้ และเป็นกำลังใจ ในการอัปเดตคลิปตอนใหม่ให้ฟังกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ตอนที่หนึ่ง คนในอดีต ช่วงปลายฝนในเดือนตุลาคม ปวรดาก่งคออาเจียนจนแทบจะหมดไส้หมดพุง ก่อนจะปาดเหงื่อที่เกาะตามผิวหน้าออกไปให้พ้นทาง ด้วยสภาพฝนที่ตกจนพื้นถนนดินแดงเละไปด้วยโคลน แต่ทว่าพระอาทิตย์ก็ยังคงทำงานอย่างหนักหน่วง ทำให้หญิงสาวที่ไม่เคยต้องตกระกำลำบากมาก่อน แทบจะหมดสภาพกับเหตุการณ์ที่เธอกำลังเผชิญหน้าอยู่ในตอนนี้ หลังจากที่บ้วนปากเรียบร้อยแล้ว เธอก็ยังไม่ลืมที่จะรูดเจ้าหนอนมัดผม มามัดผมยาวๆเป็นปมไว้กึ่งกลางศีรษะอย่างง่าย ยังไม่ถึงอีระอิง น้ำเสียงแหบแห้งที่หลุดมาจากริมฝีปากอมชมพูของคุณหมอสาวทำให้อิงได้แต่ยิ้มเฟื่อนๆ สงสารก็สงสาร แต่จะทำยังไงได้ มีทางนี้ทางเดียวเท่านั้นที่จะขึ้นไปถึงโรงเรียนชนบทที่อยู่ห่างไกลขนาดนั้นได้ ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยค่ะหมอปราง แล้วก็นี่ค่ะ ยาดม น่าจะพอช่วยได้บ้างนะคะ ในขณะที่เธอกำลังเอื้อมมือรับยาดมจากน้ำอิง เพื่อนร่วมชะตากรรมที่นั่งรถมาด้วยกัน จู่ๆเสียงก้องกังวานของใครบางคนก็ดังขึ้น หยุดรถกันทำไมล่ะครับ ผู้ชายร่างสูง ในชุดเสื้อยืดกางเกงยีนรัดกุม กระโดดลงมาจากรถโฟร์วีลสีดำด้าน แม้ว่าการแต่งกายจะดูง่ายๆ แต่ด้วยใบหน้าอันหล่อเหลานั้น ก็ดูสะดุดตาอยู่ไม่น้อย แต่มีหรือที่เธอจะสนใจ แม้หางตาไม่อยากจะแลเลยด้วยซ้ำ พอดีหมอปลาเมารถครับอาจารย์ ก็เลยแวะให้เอาของในท้องออกไปก่อน ปวรดาหันไปยิ้มเซียวๆให้กับพลขับ ที่เป็นเพื่อนร่วมทางอีกคนของเธอ ภัคศรุจเห็นสีหน้าไม่สู้ดีของหญิงสาวตรงหน้า จึงก้าวเท้ายาวๆไปค้นอะไรกุกกักอยู่ด้านหลังรถ ก่อนที่เขาจะยื่นถุงถุงหนึ่งมาให้ เอานี่ กินซะ แล้วก็นี่ยาแก้เมารถ วันหลังก็อย่าให้ท้องว่างอีกล่ะ เมื่อเห็นว่าเธอยังเฉย ไม่มีทีท่าว่าจะเดินมารับของที่เขายื่นส่งให้ เขาจึงเดินขยับเข้าไปใกล้ แล้วก็นั่งตัวยองๆลงบนส้นเท้าของตัวเอง และทันใดนั้นก็ไม่มีใครคาดคิด เขาจับฉีกถุงขนมปังแซนด์วิชไส้แฮมชีส จับยัดเข้าปากของเธอ เมื่อเธอเผลออ้าปากจะพูดอะไรบางอย่าง หญิงสาวที่ทำอะไรไม่ได้ เธอทำได้แค่เพียงเคี้ยว และกลืนเจ้าขนมปังก้อนนั้นลงไปอย่างง่ายดาย ต่อมาก็ตามด้วยขวดน้ำส้มขนาดเล็ก ที่เขาทำท่าจะป้อนเธออีก ทำให้หญิงสาวรีบแย่งมันมากินเสียเอง พูดง่ายๆแต่แรกก็จบ อิงครับ อย่าลืมให้หมอปรางกินยาแก้เมารถด้วยนะครับ ผมให้เวลาพักแค่ครึ่งชั่วโมง แล้วเดี๋ยวเราต้องเดินทางต่อ ถ้าไปช้ากว่านี้ เดี๋ยวฟ้ามันจะมืดลงเสียก่อน ชายหนุ่มร่างสูงพูดจบ ก็ก้าวยาวๆกลับไปที่รถของตัวเองทันที แหม ถึงจะดูดุ แต่ก็กร้าวใจจริงๆเลยนะคะหมอปราง ปวรดาไม่พูดอะไร เธอได้แค่ดูดน้ำส้มในมือเข้าไปอย่างคนใจลอย พร้อมๆกับหัวใจที่ดูจะเต้นแรงและเร็ว กับแค่ปลายนิ้วของเขาที่แค่สัมผัสกันเท่านั้น หลังจากผ่านไปแค่ครึ่งชั่วโมง ขบวนรถทีมแพทย์จึงเริ่มเคลื่อนตัวไปตามทางขึ้นเขาอันแสนจะทรหด ไหนจะเป็นดินโคลนและหนองน้ำ กว่าจะผ่านมาได้ ก็เกือบจะครึ่งค่อนวันเข้าไปแล้ว โครงการปันน้ำใจสู่น้องบนชาวดอย เป็นโครงการที่คณะแพทย์และคณะวิศวกรรมศาสตร์ ของมหาวิทยาลัย ที่เธอเพิ่งจะเรียนจบมาหมาดๆได้ทำการจัดตั้งขึ้น ด้วยความร่วมมือร่วมใจของทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน ในการรวบรวมสิ่งของบริจาค ที่รวบรวมมาจากคนใจบุญ และผู้มีอุปการะทั้งหลาย อาทิเช่น มีทั้งอุปกรณ์การเรียน เสื้อผ้า เครื่องนุ่มห่ม ข้าวสารอาหารแห้ง อีกทั้งยังมีอาหารสด ที่เตรียมไปทำให้น้องๆบนดอยได้กินกันอีกด้วย และในปีนี้เป็นเธอเองที่ตัดสินใจที่จะเข้าร่วมโครงการ เพราะเธอเคยเห็นว่าเพื่อนไปมาแล้วแล้วก็ดูน่าจะสนุกดี อีกทั้งเธออยากจะไปสัมผัสชีวิตอีกรูปแบบหนึ่ง ที่เธอไม่เคยได้ทำมาก่อนอีกด้วย เพราะว่าเธอเอาแต่เรียน ใช้ชีวิตอยู่แต่ในเมือง ไม่ค่อยได้ออกมาเที่ยวธรรมชาติสักเท่าไหร่ แต่ทว่าปวรดา หารู้ไหมว่า มีเขาคนนั้นที่เธอไม่อยากจะเจอหน้า ได้มาเข้าร่วมโครงการนี้ด้วยเช่นกัน หมอปราง ถ้าง่วงก็พักสายตาก่อนได้ค่ะ เดี๋ยวถึงแล้ว อิงจะเรียกเอง หญิงสาวที่นั่งบนเบาะหลังเพียงแต่ยิ้มรับ ก่อนจะค่อยปิดเปลือกตาลงด้วยความอ่อนเพลีย ภาพเหตุการณ์ในวันนั้น เหมือนฉายชัดเข้ามาในห้วงนิทราอีกครั้ง เมื่อสองปีก่อน พี่ชายของเขาและพี่สาวของเธอ ได้เข้าสู่พิธีมงคลสมรสในวันนั้น เธอไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์บนบ้านนี้ได้ยังไง เธอรู้แต่เพียงว่าคืนนั้นเธอเมามาก เมาแบบไม่ได้สติ และเขาก็เป็นคนพาเธอไปส่งที่ห้องพักของโรงแรม ที่ทางเจ้าบ่าวเป็นคนจัดการจองไว้ให้กับญาติญาติซึ่งเธอก็รู้สึกยินดีมาก เนื่องจากไม่อยากขับรถจากหัวหินกลับกรุงเทพอยู่แล้ว จึงขอเลือกที่จะนอนที่นี่ เพราะว่าอยากจะเที่ยวต่อในวันรุ่งขึ้นอีกด้วย ในขณะที่พ่อและแม่กับบรรดาพี่ๆและญาติๆเลือกที่จะเดินทางกลับ เนื่องจากติดธุระสำคัญอะไรก็ไม่รู้ แต่เธอก็ไม่สนหรอกนะ เพราะว่าเธอโตแล้ว แล้วก็ใกล้จะเรียนจบแล้วด้วย แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ปล่อย อย่ามาจับเขานะ แม้เธอจะเมา แต่ก็พอจะมีสติอยู่บ้าง แม้จะน้อยนิดก็ตามที ร่างเล็กสมส่วนของหญิงสาวในวัย ยี่สิบสาม ปี พยายามสลัดตัวออกจากอ้อมแขนที่โอบรัดร่าง เพื่อพยุงเธอเอาไว้ ให้พ้นออกไป แต่ทว่าแขนแกร่งนั้นกลับไม่ยอมปล่อย อีกทั้งยังกระชับอ้อมแขนให้แน่นขึ้นเข้าไปอีก เดินดีๆสิปราง ถ้าเดินไม่ดี พี่จะอุ้มแล้วนะ เสียงทุ้มที่กระซิบอยู่เหนือศีรษะทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก หญิงสาวจึงอ้าแขนออกกว้าง พร้อมกับฉีกยิ้มหวานอย่างเต็มที่ อุ้มก็ดีสิคะ ปรางขี้เกียจจะเดินแล้ว นะ อุ้มหน่อย ภัคศรุจน์ถึงกับอึ้ง แต่ทว่าเขาก็ไม่รอให้หญิงสาวตรงหน้าต้องพูดสำเสาหรอกนะ ร่างสูงค่อยๆช้อนร่างเล็กขึ้นมาอุ้ม ก่อนจะเดินตรงดิ่งไปยังห้องพัก ดวงตาคมเข้มภายใต้แว่นใส จับจ้องใบหน้าหวาน ที่ซุกอยู่กับอกเขา ทำให้เขาถึงกับต้องถอนหายใจแรง แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น ทันทีที่ถึงห้อง เธอก็เล่นเขาซะแล้ว ปวรรดาอาเจียนใส่เขาทันทีที่เท้าสัมผัสพื้น เฮ้ยปราง อ้วกใส่ไม่พอ เธอยังเร่งพุ่งตัวเข้ามาหาเขาอีก ภัคศรุจน์พยายามระงับอารมณ์โกรธกรุ่นอย่างสุดกำลัง ก่อนจะจัดการเอาตัวเธอและเขาไปยังห้องน้ำ พร้อมกับจัดการถอดเสื้อผ้าของเขาและเธอให้พ้นทางอย่างรวดเร็ว เพื่อชำระทำความสะอาดล้างร่างกาย